พ่อประสานได้รับรางวัลชนะเลิศแล้ว ประสาน เวียงสิมาก็ได้รับการชักชวนให้ออกแผ่นเสียงชุดแรกก็คือ คู่เติงผิดหวัง ซึ่งได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงแฟนหมอลำเป็นอย่างดีด้วยความที่อยากโด่งดังเพียงอย่างเดียวบ่เคยสนใจกับเรื่องเงินทอง หรือค่าโตประเภทเงินเอาไว้ที่หลัง ขอให้ค่าดังกับพ่อ จึงมีผลงานเพลงชุดใหม่ๆทยอยตามออกมาบ่ว่าสิเป็น สิงห์ปืนฝืด เทิมเรียนเทิมหัก แต่ประสาน เวียงสิมากับบ่เคยหยุดตัวเองอยู่กับทีพอมีคนมาลองลำเพิ่นหลายขึ้น เขาก็ฉีกแนวการลำเป็นลำเดินกาฬสินธุ์อันได้แก่ ชุดเมาอุตลุด ขาดเงินขาดหัก ประสานคนเดิม และชุดอื่นๆ อีกประมาณ 10 กว่าชุด แต่คำว่าหยุดนิ่งบ่เคยมีอยู่ในความคิดของเขาประสาน เวียงสิมา จังหันมาร้องลำยาว อันเป็นต้นแบบของหมอลำซิ่งในปัจจุบัน และบทเพลงที่ได้รับการกล่าวขานหลายที่สุดก็คือ ตามล่าไอ้เสื้อแดง
นับตั้งแต่มือนั้นยังคิดหำอยู่ในใจ บักเสือแดงมันเป็นไผคิดสงสัยบ่มีแล้ว ในหัวใจยังเป็นแป้วเก็บในยังใจอยู่เกิบคู่หนึ่งกับเสือแดงมันพิมพ์ไว้ยังพาให้เราหลอกคอน ยังเป็นภาพสะท้อนพายคิดโนติดตาถึงเวลาสิหมุนไปบ่เปลี่ยนใจ น้อให้แค้น เราแฟนเอ่ยแฟนสิตามมาให้จนพ่อบักเสือแดงคน เก่า ไปห้อยลีพันเราสิน้ำเป่าให้ดาวดินเอ้ย ขันตามลาง เข้าใส่กง ละเด้อแฟนเอ้ยโอ้ยเอ้ยละนาง เอาน้ำยองบางมันไป ยำนี้ยำนี้หนีไปสกมีไผเห็นว่าบักเสือแดงคนเก่า คนเก่าเออเอยเออเอยเห็นเดบอนอพวกหมูเจ้าไปกินเหล้าอยู่ใส่ภาคเหนือแล้วก็ลงภาคใต้หาดใหญ่สงขลา ยะลาสุไงโกลกพอเห็นน้อยซ้ำว่าสีน้ำเดละเม่นไปพุ่นสิงอปอได้มาเลเซียตามล่ามันเบิงมันเบิงเออเอยเออเอยเห็นทะเลมันละไก่บางเวิงก็คอยแม่นอ่อนใจ มันไปอยู่ไหนจริงๆมันไปอยู่ไหนจริงๆไปหลบไปสิงไปแอบไปแฝงอยู่ไหนนะไอ้เสือแดงอยู่ไหนนะไอ้เสือแดงโมโหอย่างแห้งจนว่าขาสั่นถ้าเจอจะฟันในมันถึงตายโมโหลายคือเว้ามีเฮามันเอาไปยองบักเสือแดงนักเล่นรุ่นน้องมาโลแม่นลบคุณสตูลเมืองแต่งนครสตูลเมืองแต่งนครประจวบชุมพรย้อนเข้ากท จะมาทั่วกทม จะมาทั่วกทม
สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนจากลำเพลินเป็นลำเดินเพราะอิหยังครับ
ลำเพลินมันหลายครับ บานนี้มีแต่พูดอัดลำเพลินลำเพลินผู้ใดกับลำเพลินลำเพลินผมก็เลยหนีจากลำเพลินมาเป็นเดินกาฬสินธุ์บัด
ความแตกต่างของลำเพลินกับลำเดินกาฬสินธุ์
มันควบไวควบจังหวะมั่นกว่ากันนะครับลำเพลินมันเป็นจังหวะธรรมดา
อยากให้อาจารย์โชว์ให้ฟัง เบิ่งครับผมว่าเป็นจังไดระหว่างความแตกต่าง
เอามาเพื่อนมาเรามาดื่มด้วยกันมันสันมันมาร่วมกันพวกเราเอาลำเดินเหล่าซุ่มเมาว่ามวนลำขวนจังสี่หมอนี่เป็นไผเปิดเทปไว้ลำใส่ก่อนเดินลำเพลินลำเวียงเคียงกันได้ท่อนจังซี่นะ
นี่คือลำเดิน
นี่ลำเดินครับ
ลำเพลิน
แล้วเพื่อนก็โอ้ยน้อแฟนอุกอังแคนแน่นอังในสวงสาวมาล่วงทำลายหลอกใจครู่น้อย หลงไหลต้อยสาวงามบานถมเพชรให้ผมหนังเกอเธอลาบ่สนจังหวะมันสิซาคู่กัน มันจะบ่เร็ว จะบ่มั่น ก็เลย
พอหันมาทางลำเดินนี่ก็อาจารย์ก็ประสบ
ประสบความสำเร็จอีกคือกันครับ
ครับ
มาอุตลุดเนี่ยก็มา ขาดเงินขาดลัก แม่เฒ่าเงินแสน กับ หลายๆผลงานก่อนนะลำเดินกาฬสินธุ์ก็ประสบความสำเร็จ
แล้วนอกจากลำเดินนะครับ
ก็มีผู้ร้องตามบัดนี้ ก็มีพวกสมจิตพวกไอ้ใดละทางสารคามนี่แหละมาเป็นลำเดินน้ำนะ เขาก็ต่างคนต่างอัดลำเดินน้ำก้นอีกก็เลยหนีเขาอีก เปลี่ยนสไตล์มาลำ
บ่หยุดนิ่ง
บ่ครับบ่นิ่งอยู่ซื่อๆ เปลี่ยนสไตล์มาลำยาวลำอันนี้แหละฟังไปฟังลำก่อนเขาว่าเอา ยาวกันหมอแค้นเฮ้าบานไว้กันนี่แหละมาตัดเอาเป็นลำยาวเลย
ครับเอาจักหน่อยไหมครับ
ครับก็
ยาว
หาวอันนี้ฟังก่อนสาวฟังก่อนหลาอย่าร่วนลืมโตอย่าเฝ้าโสอย่าเฝ้าสูนหมู่เป็นเด็กซิ่งเกิดเป็นหญิงเฮาคนให้จันยามันกองมันละญาติกันให้ถูกต้องเด้อละจะงามเพิ่นว่าน้ำมีสีเด้อคำมีเฮือนสามอย่าลืมเด้อน้องผ้ากันทองบนดอยเฮือนสามน้ำสีมีนั่นเด้อมีเหตุนี้นั่นแม่นของเกียงคันเพิ่นนักเลี้ยงนั่นเพิ่นเก่าไว้คันโหแต่งตามนี่ครับ นี่เป็นลำซิ่งลำยาว กลับมาเด้อนางเด้อกับก่อนนี่แหละ หมอลำซิ่งเกิดก็ได้
คือว่าเป็นต้นฉบับของลำซิ่ง
ก่อน ครับเป็นต้นฉบับของลำซิ่ง คนแรกที่เฮ็ดออกมาเป็น จังหวะนี้มันฮะ หมอลำซิ่งจะมาตามทีหลัง ก็มาเฮ็ดลำซิ่งมาเท่าด้วยนี่ล่ะ มาเปลี่ยนเป็นลำซิ่งเป็น มาเป็นกลายเป็นไอเสือดำเสือแดงมานี่ละหลายมานี่ละเป็น60-70 ชุดละมู่นี่
ในการ มาฮ้องเพลงฮ้องลำนี่ อุปสรรคที่อาจารย์ได้พบ ครั้งที่ว่าร้ายแรงในการเป็นศิลปินเนี่ยครับ
โอ้หลายหลายครับ
อยากอาจารย์บอกเล่าเรื่องราวสู่ฟัง
อุปสรรคนี่ก็ ถูกกีดกันทุกรูปแบบนะครับ ถูกกลั่นแกล้งทุกรูปแบบ ไปขึ้นเวทีได้เงินมากที่กับเขาซักดาบไปเลยยังสิก็มี ขึ้นเวทีเอาเงินมาลงมาแล้วเขาก็มาสั่งกินอาหารไว้ท่าก็มีทั้งลาง เขาก็ต้องไปเป็นผู้มาใจ คือมัน ให้ว่ามันตุกติกชูแนวแหละครับชีวิต สมัยนั้นก็มีแต่อยากดังแหละคือว่านะ เงินก็ได้มากก็บ่แพง หมู่พวกอยากกินหยังก็ให้กินเมิด ผู้ลางคนก็ แสดงตัวเป็นผู้จัดการก็ไปเอาเงินเขาก่อน ก็มี นี่ทุกรูปแบบแล้วเขาว่าท่านหูจักน้ำเขาเนาะเสือสิงกระทิงแรด ผู้มันหัวดีก็กินเข้าไป หาได้เงินก็ได้หาบ่ได้ก็บ่ได้มีแต่อุปสรรคแหละครับช่วงแรก อยู่มาหลายสมัยพี่ก็จังหูจัก ผู้นั้นเป็นใดผู้นี้เป็นจังใดก็จังระมัดระวังกันเอา บ่สะดวกจะคนดอกที่แรกก็ได้ธรรมดามันว่าท่านมีผู้คุ้มครองเนาะบัด เข้ามาเป็นผู้ใหญ่แล้วมาสร้างเด็กน้อยขึ้นแล้วพี่จังคุ้มครองเขาเด้ เด็กน้อยสมัยใหม่มันก็เลยได้เงินไปเลยจังซี่นะ เฮามันเป็นสมัยบุกเบิก จักผู้ใดสิกันแจ้งแน่ ก็บ่รู้จักเนาะเขาว่าเขาสิเฮ็ดหยังให้เฮาจังซี่ล่ะ แต่เงินมาลางเทื่อก็ถ้ามีวงก็เอาวงไปเก็บคักๆเขาก็ซักดาบไปเลยก็มี ยกเข้าไปเลยก็บ่ได้จักบาท พาวงลงเล่นกรุงเทพ แตกสารนโมกันมา อุปสรรคนี่มี นานาประการละอุปสรรค
เคยได้ยินว่า แต่ก่อนสมัยก่อนมันกีดกันเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำหมอฮ้องหมอลำของเราเนี่ยสิไปขอเปิดนี่
อ๋ออันนี้แน่นอนแหละครับที่แรก อัดมาที่แรกนี่ แม้ตั้งแต่คนเจ้าของยังบ่อยากเปิดนะคนบ้านเฮาเอง พวกจ้อมสีสดพวก เฒ่าพระล้านชัยศรีปัญญาพวก พยุงจำช่องหมู่นี่แหละ พวกนี้กีดกันเฮาเบิดดินี่กีดกันหมอลำใบเบิด สิเปิดตะลุกทุ่ง ลูกกรุงไว้พุ่นแล้วก็เจ้าเปิดหมอลำสิบ่ยอมเปิด
เพราะว่าเป็นจังไดครับมองศิลปะหมอลำของเขาเป็น
เขาอยากว่ามันเชย กับความเดียวเราก็จะเว้าก็ได้เฮาก็ไปไหว้ไปว่อนไปขอให้เปิดให้ จนได้จ้างพุ่นล่ะครับ จนจ้างดังแล้วหมอลำมันจังดังได้ คันเขาบ่จ้างเขาบ่เปิดแน่นอน พอจ้างเนี่ยก็เปิด พอเปิดปั๊บมันก็ติดหมดละหมอลำ พอหมอลำติดมันก็เอาบ่อยู่ที่บัด แทบที่ลูกทุ่งยังที่บ่ได้เปิดแล้วมีแต่หมอลำทั้งนั้นบัดนี้พอแฟนเพลงขอละติดละ ผู้ใดก็ขอหมอลำพอหมอลำคราวเดียวเท่านั้นแหละครับ ผมบันทึกชุดแรกได้ประมาณจัก บ่โดนตัวมันก็ติดตึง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 ขึ้นมามาขายได้รถ แต่ว่าก็บ่ได้เงินหรอกขายได้ก็ได้ก็แม่นพวกแมวมองพวกนั้นล่ะก็จะเอาไป เอาเป็นผู้ใส่เสียงซื้อซ้ำนั่นก็ภูมิใจแล้ว ที่แรก ชุดแรกบ่ได้หยังเลยจักบาทเลยล่ะดังๆ
นั่นคือว่า สาเหตุอยากดังอย่างเดียว
สาเหตุจากดังอย่างเดียว <laughs> บ่สนใจเรื่องเงินเอาแต่สิได้บ่ได้บ่สนใจ แม้แต่เงินทั้งหน้าเวทีนี่ ขึ้นละเป็นหมื่นก็ยังได้หน้าเวทีซื่อๆ ทั้งเงินพวงมาลัยทั้งเงินดอกไม้ ของข้อขึ้นมาแจกเบิด ให้หางเครื่องให้ ค้อนว้อยให้บ่ได้เรียกผู้ให้ให้ไปเบิด <laughs> คือตอนนั้นมัน กำลังอยากดังแห้ง
ของดองของ มึนเมาเนี่ยอาจารย์อีก
สมัยก่อนกินครับกินหนัก กินหนักพร้อมสมัยที่บ่ได้กินขึ้นเวทีบ่ได้พร้อม ต้องกินซะก่อน ก็เล่นม่วนหั่นบัด ล่ำเมื่อคืนเด้สอดแจ้งได้บ่แม่นที่มาโชว์จังสมัยนี้ <laughs> ขึ้นตั้งหัวค่ำก็จบเพื่อน เล่นคำเกิงเป็นพระเอกประสานเป็นตัวโกง ตึกกัน กินไปกระสอบไปเราสองคน เปลี่ยนกันดึกเปลี่ยนกันปีนขึ้นปีนลงเงินเดินสายเล่น แกล้งสู้มือสู้มือน่ะ
ปัจจุบันยังเอาอยู่ครับ
เลิกหลายปีแล้วครับ เลิกได้ สิฮอด10 ปีแล้วมั้งสิพอ10 ปีแล้วถ้าเลิก ทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าพร้อมกันเลย
ชีวิตปัจจุบันครับคือว่า แบบว่าอยู่ตัวอยู่
ก็อยู่ซ้ำนี่แหละครับบ่มีเงินมีทองปานนั้นหรอกมีพอได้อยู่ได้กินพอปานนั้นในชีวิตปัจจุบันก็ได้ ไปหา เขาก็มาจ้างไว้ล่ำไปร้องพอได้มาสู่ครอบสู่ครัวกิน ลูกเขาก็ผู้ใหญ่ก็ จบปริญญาโทคนละสอนอยู่อยุธยาเป็นครู ใหญ่ๆนะ คนที่สองก็ปริญญาตรีผู้หญิง เอามาบันทึกเสียงนำแล้วล่ะ
หมอลำเพื่อกันนี่บ่ครับ
เที่ยวหนึ่งให้เอามาเป็นหมอลำจบแล้วเลยเอามาเรียนลำมาฝึกลำ กลับไปบันทึกเสียงเราติดแล้วล่ะ บาดนี้มาแต่งงาน ผัวเขาคนบ่ให้ไปบาดก็เลยหมดสิทธิ์ซะพอ เฮ็ดหยังบ่ได้ ติดแล้วขายแล้วแผ่นก็ได้ แอนดาวเรื่องนะซื้อ ผู้เป็นลูกสาวก็ได้
ครับคืออยากให้อาจารย์มองถึง หมอลำซุมื้อนี้ครับ ที่ รุ่นอาจารย์ครับ
มันก็เป็นคนละแบบอยู่แต่ว่า ซุมื้อนี้มัน รักษาวัฒนธรรมเจ้าของไว้ปานใดก็อยากเตือนอยู่อยากเตือนหมอลำซุมื้อนี้อยู่ มันอยากเฮ็ดเลยประเพณีเลย โบราณนะเลยฮีตเลยคองไป จังหมอลำซิ่งนี่ถ้ามันเฮ็ดธรรมดาธรรมดาก็สิได้อยู่ได้ดน คันเฮ็ด เกินขอบเขตอะไรมันก็สิฆ่าเจ้าของสินะ มันสิหมดไปเองมันสิฆ่าเจ้าของเอาเองล่ะก็อยากเตือนหมู่ลูกหมู่เต้าหมู่น้องหมู่นุ่งรุ่น เกิดใหม่ใหญ่รุ่น คันเฮ็ดให้มันสะใจซื่อๆมันก็เลยฆ่าเจ้าของ มันก็เลยรักษาของเจ้าของไว้บ่ได้ มันเสีย จังหมอลำซิ่งเขาเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่ อยากเด้งอยากเด้าอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดมันก็เลย เขต เลยขอบเขตบ่มีกรอบ ยันรักษาอยู่บ่ได้นะมันเอาไว้บ่ฟังแล้วก็เสียเจ้าของเสียวัฒนธรรมเจ้าของ
มันสิเสื่อม
ครับเสียฮีตเสียคองเสื่อมไปเองฆ่าเจ้าของไปเองนะ ก็ยังว่าก็อยากเตือน ลูกเต้าน้องนุ่งผู้ เกิดใหม่ใหญ่รุ่น กำลังไวไฟอยู่สมัยนี้ล่ะ ให้เฮ็ดแต่พอดำพอดีคันเฮ็ดเกินขอบเขตไรก็ มันก็บ่ดี ก็เลยกลายเป็นการฆ่าเจ้าของ ก็สิหมดทางหากินเดี๋ยวนี้หมอลำกลอนกำลังเกิดกำลังวนทางเก่าได้เดี๋ยวนี้ ไอ้หมอลำซิ่งนี่อยากอึดงานแล้วอยากงานหน่อยละหมอลำกลอนรุ่นพี่ คำเกิงท่องจันทร์รุ่นหมู่ก็เจ้าลำอยู่ทั้งงานนี่งานหลายได้บัด เขาสิเศร้าจ้างลำซิ่ง เพราะมันเฮ็ดเกินขอบเขตหมอลำซิ่ง
ครับผมก็อยากย้อนไปถามถึงว่าฉายาในวงการที่ อาจารย์ได้ถือฉายามาคือหยังครับ
เขาก็ตั้งฉายาให้กะ หนุ่มเจ้าสำราญแหละ เฒ่าเจ้าสำราญประสาน เวียงสิมาแล้วเขาตั้งให้ก็ได้ แต่ว่าสำราญยามใดก็บ่ทันเห็นเจ้าของสำราญจักเทื่อดอก ไปเรื่อยมีแต่เขาตั้งให้ซื่อๆ <laughs> มีแต่เขาใส่ฉายาให้ซื่อๆ
แต่ว่าถ้าพ่ออาจารย์ประสานที่สุดก็ต้อง ม่วนต้องมันอยู่หม้องนั้น
ครับไอ้เรื่องลำนี่มันแน่นอนล่ะจะเอาแบบ มันสุดๆก็ได้ <laughs> เหยียบตีนกันไว้ได้ขออภัยอยู่นะ กันได้ร้องบักยาวๆบ่ได้ร้องหน่อยๆจังซี่นะ บัก30-40 นาทีบักชั่วโมงขึ้นไปก็แม่นละ ได้ยินเสียงขวดลอยกันดนปานนั้น <laughs> มันมั่นไปหนา